ก็ยูเนียนมันไม่แพงก็เลยไปยูเนียนนี่ไง
อีกหน่อยก็ ก็ไปเจ็ดเจ็ดสีเลยเจ็ดนั่น ครบสีไหนก็ได้
ทีชุดที่มีแล้วก็ไม่ได้ใส่เด้ ชอบเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ
พยายามให้มันดูเจ็ดสีเจ็ดสีรับรองยังไงก็ได้
ระวังรถ อย่าอย่าอย่า
ไม่ได้กลัวอะไรนะกลัวรถ
เราอยู่กันแค่นี้แล้ว
ตัวระบุด
สงสารรถ
ฝากไปสมัครแล้วนะ
ฮะ
ฝากไปสมัคร
เดี๋ยวจะพิจารณาเป็นกรณีพิเศษ ถ้าทำตัวดีนะ
หนูทำตัวดีอยู่แล้ว
ทำไมมือสั่นนานๆทีถ่าย
เออว่ะ <laughs> ไอ้เงี้ย
ก็เตี้ยแล้วดิ อ๋อเห็นแต่หน้าลืมไป
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
อืม
เอาเจ็ดแอคไหมพี่เต้ สวยเนี่ย น่าจะดูไปไหนลูก เอาดิพี่เต้เจ็ดแอคเอาดิถ่ายดิเร็วๆนู่นน่ะ
อ่ะเสร็จแรกก่อนไป
ในเล่นฟูเฮาคู่ใครอ่ะ
อะไรนะ
บอกไม่ได้
ไม่ได้ เดี๋ยวเปิดกล้องไปดู
รู้ว่ามีนางเอกเป็นออมอ่ะ
เจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ดเนี่ยแหละเปิดกล้องไปดูว่าใครเป็นพระเอกนางเอก
เปิดกล้องกี่โมงอ่ะที่ไหนอ่ะ
เช้าเลย
ที่ไหนอ่ะ
ที่ไหนไม่รู้อยู่ในบอกอีกทีนึงให้เขาแจ้งมาก่อน
อยากรู้พระเอกอ่ะ
เขาบอกเช้าเลยไม่อยากรู้แล้วว่าที่ไหน
อืมเขาไม่ตื่นแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงไปเลยค่ะ ตรงไป
ตรงเลยคุณนายเดี๋ยวเดี๋ยวนะประโยชน์แป๊บนึง
ตรงค่ะตรงได้ทุกทาง
ไปไหนไปไหน
ยูเนียนตรง
ยูเนียนต้องเลี้ยวขวา นี่มันอยู่อเวนิวเพราะว่าถ้าเลี้ยวซ้ายไปเมเจอร์เลี้ยวขวาแต่มันตอนนี้มันเลี้ยวขวาไม่ได้
ไม่ใช่นี่ไงออกหน้าเมเจอร์ตรงเลย
เนทมันอยู่ฝั่งตรงข้ามนะ
อย่าเถียงเด็กกรุงเทพ
เออ
เด็กขอนแก่นเงียบไปอะไรเงี้ยนะ
เห็นปะ จบปะ
น่าสงสารอ่ะ
เต้ ไม่รู้ทางแล้วนะ
ทำไมสาขาทำอย่างนี้
ไม่รู้ทางเลยอ้าว ก็บอกทางใช่ไหมอ่ะ
ลงหนูรู้ไหม
ไปไปแยกราชไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวเรานิดนึง
ตรงนี้มันเป็นแยกรัชโยธิน
แล้วก็เลี้ยว
ขับตรงไปเลยตรง ถ้าออกยูเทิร์นนะคะ
เห็นไหมก็บอกแล้วว่าขับตรง
แยกราชดีแล้วขับตรง
ไม่ ยู turn
ใช่ไหมล่ะ
U-turn U-turn แล้วก็ตรงทะลุสี่แยกไปเลยแล้วตรงไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะ
ก็ทางที่เรายูเทิร์นมาเมื่อวานเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ ที่เราไปยูเทิร์นทางลาดพร้าวอ่ะ
ไม่ไม่
มันอยู่ฝั่งนี้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราออกจากที่นี่ใช่ไหมคะมันมันก็จะไปยูเทิร์นข้างหน้าเสนานิคม
ที่ ที่ที่ที่เสนานิคมที่เกษตรอ่ะใต้เกษตรอยู่เสร็จพอเจอสี่แยก
ใช่ ถ้ายูเทิร์นตรงเนี้ยแล้วก็เจอสี่แยกรัชเอรัชดาตัดไอ้
ออก
อ่า
พหลพหลโยธินตรงไป
ตรงไป
แล้วจะเจอเซ็นทรัลลาดพร้าวอยู่ทางขวามือเลี้ยววนซ้ายเนี่ยมันก็จะเป็นยูเนียนฮอลล์ ถามสิคะหน้าปากซอยบ้านหนู
แต่ถ้าเราไม่ยูเทิร์น
อันนี้ผู้เชี่ยวชาญ
รายการ
เปล่าหน้าปากซอย
ไม่ถ้าเราไม่ยูเทิร์นนี่
นะ
ไม่ไม่ยูเทิร์นเสนานิคมไม่ได้ไม่ใช่เหรอคะถ้าเราออกด้านหน้าอเวนิว
รู้ว่าอยู่ดึกก็เลยจัด
ทะลุเสนานิคมออกไปเหรอ
ไม่ถ้าออกไปเอาไปเอานี่แหละไปเอาอย่างที่อย่างที่ออสว่าง่ายที่สุดแล้ว
รู้ว่าอยู่ดึกเลยจัดดึกไง ดูว่าที่มีนจัด
แล้วก็เลี้ยวไปอ้อมใต้มาทางใต้สะพานเกษตร
ดูหนูบ้าง
ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องถึงแยกเสนาปุ๊บเลี้ยวเลย
ออกไปปุ๊บนั่งเสนาเดี๋ยวเดี๋ยวออกจากทางนี้ปุ๊บเนี่ยยูเทิร์นได้เลย
มาสลับกัน
ก่อน เอาเหรอ ก่อนถึงก่อนถึงแยกเสนา
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเราลงไปนี่ได้รู้ทางแน่นอน
แล้วก็เลี้ยว
ฝากไว้
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วนะ
ผ่านเลยไปเมเจอร์แม่สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไป จัดการเสื้อผ้าพรุ่งนี้
ไปโยกสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะต้องไปไปซื้อที่ยูเนียนมอลล์อ่ะ
จะได้ไป ไปพรุ่งนี้ตีมสีม่วงนะคะ
กี่โมงเนส
ใช่
ถ้าถ้าใส่สีม่วงเราให้ขึ้นเวทีด้วยป่ะ
โอเค ขึ้นไป เข้าคอร์ส
อะไร
สาขาของทุกคนอยู่แล้ว ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ได้มาอ้วนแต่ขึ้นไปเป็นหน้ามาให้หน่อย ไป
สำลักเลยอ่ะ
เคยขึ้น
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปถึงกี่โมงเนสพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
เออพรุ่งนี้กี่โมง
ยังไม่บอกเขายังไม่บอกเวลานัดเลยค่ะ เดี๋ยวแถลงไขอีกทีนึง บ๊ายบาย นะ อะไรอ่ะ
ไปโยงไหนวะ อ๋อ ตัดเสียงเขาออกด้วยนะ ผมวัยรุ่นหนึ่ง จะพัก
แค่นี้นะคะ
ก็โอนได้ไหม
ไม่ย้อนเออย้อน
ย้อนสอนค่ะ
ย้อนย้อนสอนค่ะ
ย้อนสอน
ให้คนกรุงเทพบอกทางอะนั่ง เนทบอกทางเนทบอกทางปะเนี่ย
เนททำไมไม่บอกทางอ่ะ
ย้อน
ร้อยอ่ะ
บอกไม่ทันเมื่อกี้
ร้อยอ่ะ
ไปดาว ตรงทางนี้ ใช่ค่ะ ทางนี้ทางขึ้น
กรุงเทพไหมเนี่ยไม่งั้นไม่รู้หรอก
บี บีบี
บุยบุย